สวัสดีครับ พบกันช่องรายการเกษตรเชิงลึก นะครับ รายการที่จะพาพี่น้องเกษตรกรและท่านที่สนใจเกี่ยวกับการเกษตรประมงปศุสัตว์ มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้เรามา ดูเป็ดนะครับในยามดึกๆนิดนึงนะครับช่วงนี้ก็ มืดพอสมควรแล้วนะครับแต่เราก็ยังต้องขึ้นมาดูเพราะว่า ผมจะมาเติมน้ำเติมอาหารนะครับ พอดีน้ำอาหาร อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะหมดอ่ะนะครับก็เลยจะมาเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ถือโอกาสทำคลิปให้อ่าพี่น้องท่านที่สนใจเกี่ยวกับลูกเป็ดนะครับได้ดูนะครับ ท่านที่สนใจลูกเป็ดนะครับก็โทรเข้ามา ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับ ส่วนท่านที่เข้ามารับชมก็ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับคอมเมนต์ทักทายกันได้ <laughs> เจ้าของช่องใจดีนะครับไม่กัดนะครับ <laughs> แวะทักทายกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันนะครับว่าอยู่ที่ไหน รับชมอยู่ที่ไหนบ้างนะครับก็คุยกัน เพราะวันหนึ่งเผื่อมีโอกาสได้พักแวะไป เที่ยวทักทายกันนะครับ เป็นว่าท่านที่ สนใจก็ โทรเข้ามานะครับโทรเข้ามา ส่วนท่านที่ ถามหา Facebook ผมนะครับถามหา Facebook ผมเพื่อที่อยากจะกดติดตามหรือเป็นเพื่อนกันในเฟซนะครับ ก็นี่นะครับมาที่เฟซนี้นะครับอัคชัยฟาร์มนะครับ เป็ดบาบารี่แล้วก็ไก่บ้านนี่นะครับมาที่เฟซนี้นะครับส่วนท่านที่ ต้องการที่จะเป็นเพื่อนในเฟซก็ทักมาถ้าผมไม่ได้รับนะครับรบกวนทักมาหน่อยนะครับ ประทานโทษจริงๆนะครับเพราะว่าวันหนึ่งขับรถเยอะนะครับ เราไม่ค่อยมีเวลาได้ ได้ตอบเท่าไหร่นะครับก็มีเวลาว่างดึกๆหรืออะไรเงี้ยผมก็จะไล่ตอบให้นะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆถ้าอยากด่วนก็คือทักแชทมาหรือโทรมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งเงี้ยนะครับก็โทรเข้ามา พอดี ขอโทษจริงๆบางบางช่วงมันงานเยอะนะครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จนะครับ ก็คือ เหมือนกับฉลองเล้าอนุบาลใหม่นะครับ พอดีผมทำเล้าอนุบาลใหม่นะครับ ก็คือนี่นะครับ เราทำ ทำเล้าอนุบาลใหม่นะครับ ข้างบนก็เปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยนะครับ นี่นะครับ หลายๆคนก็ ก็ถอยนะครับ แต่เราสู้นะครับ เราสู้เพราะว่า อ่าจะให้พูดไงดีล่ะ เอกสารส่งออกเราก็มีนะครับ เอกสารส่งออกเราก็มี ลูกฟาร์มทีมงานเราก็มีนะครับ จะให้ถอยไปดื้อๆมันก็ไม่ใช่นะครับ หลายๆคนก็ พร้อมที่จะสู้อยู่นะครับ เราก็ คิดว่ามัน มันเป็นอะไรที่แบบ มันได้ทำมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ จะไปเบาลงหรือจะไปลดลงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยทำให้เต็มพิกัดไปเลยนะครับ ตอนนี้เหมือนกับว่า หลายๆคน หลายๆคนก็ ก็เบาลงนะครับ แต่เรา กำลังยืนยันอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ สองสามพัน นะครับ แล้วบางส่วนถ้า เรานำข้ามไปได้ บางส่วนถ้าเรานำข้ามไปยังฝั่งสปป.ลาวได้เราก็จะไปเลี้ยงที่ฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้ เรายังไม่สามารถที่ จะนำข้าม ฝั่งเวียงจันทร์ได้นะครับ เราข้ามเฉพาะฝั่งช่องเม็กนะครับ ซึ่งทุกอย่างเรากำลัง ดิ้นหาทางอยู่นะครับ เอกสารเราก็ใช้สองฝั่งชนกันนะครับ ตอนนี้ก็ทุกอย่างเริ่ม เริ่มโอเคหมดแล้วนะครับ เริ่มโอเคหมดแล้ว ก็เหลือเพียงไม่กี่ตัวที่ยังติดขัดอยู่นะครับ ก็ อัคชัยฟาร์มจดทะเบียนกับฟาร์มบริษัทฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ขอโควต้านะครับ ก็ฟาร์มสองฟาร์มจดทะเบียน อ่าแล้วก็ทำเป็นคู่ค้าทำสัญญาขึ้นมานะครับ เรา พร้อมที่จะลุยอยู่แล้วนะเราเราไม่ถอยอยู่แล้วนะครับ เป็นอะไรที่ที่ต้องลุยเต็มที่นะครับ ตอนนี้ ยังไงก็ ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามไปเรื่อยๆ ถึงว่า จะไม่ อ่าได้เป็น ทีมงานเดียวกันก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเรา ก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเราจะได้มา ค้าขายด้วยกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าวงการเป็ดมันก็เป็นวงการไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ เป็นวงการเล็กๆนะครับ กำลัง เริ่มแข็งนะครับ ก็ใช้เวลากกอีกสักนิดนึงนะครับ เรา กำลัง นะครับ กำลังสังเกตดูว่าอ่าลูกเป็ดแต่ละตัวเนี่ย เริ่มที่จะแบบ จิกอาหารกินอาหารกินอะไรเล่นหรือยังนะครับเพราะตอนนี้ผมลองเอาอาหารให้ดูแล้วคือเพิ่งเอาลงมาเล้าอนุบาลไม่นานนะครับ ผมกำลัง นี่นะครับดูดูดูเขาเริ่มตอดเริ่มจิกเริ่มอะไรเนี่ยเห็นไหม นั่นแหละครับเพราะว่า ผมมีเอาอาหารออกมานะเพราะผมอยากให้อ่าเหมือนกับให้เขาสอนตัวใหม่ๆต่อๆไปก่อนนะครับ เรามีเป็ดไข่เยอะนะครับสำหรับท่านที่ ท่านที่สนใจเป็ดไข่นะครับ เป็ดไข่เราก็มีนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเป็ดไข่นะครับเราก็พอมีแบ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ อ่า ค่อนข้างดีใจนะครับเพราะว่า ออกมาค่อนข้างเยอะจริงๆ นะครับในตู้ยังไม่หมดนะครับในตู้ยังไม่หมดแล้วก็แบ่งขายไปแล้วจำนวนสี่ร้อยตัวนะครับ แบ่งขายไปแล้วจำนวนสี่ร้อยตัวก็จะ น่าจะได้ถึงนะครับเพราะเป้าเป้าผมตั้งไว้แค่ สองพัน เอง แต่ดูแล้ว ตอนนี้มันในตู้ยังไม่หมดอะ ในตู้ก็ไม่น่าต่ำกว่า สี่ห้าร้อย นะครับเพราะไข่ยังเยอะอยู่นะครับ ที่เจาะอยู่นะครับ อยู่นี่ก็น่าจะอยู่เกือบเกือบ พันพันกว่าอยู่แล้วนะครับอยู่นี่นะกับรวมที่ขายไปแล้วก็น่าจะอยู่ สองพัน ได้นะครับ กับที่ขายไปแล้วน่าจะ สองพัน ได้แล้วก็ อ่าในตู้อีกผมลุ้นลุ้นให้ถึงห้าร้อยแต่ฟุกได้เจ็ดร้อยก็ยังดีนะครับอาจจะถึง สองพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ อืมผม ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะครับ ตอนนี้สีดำมันเริ่มน้อยนะครับ ผมนี่ชอบสีดำนะ ไม่รู้เป็นอะไรชอบสีดำมากกว่าสีอื่นๆ พอดี ลูกค้าทางฝั่งนู้น เขาชอบนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เอาเป็นว่าท่านใดที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอให้ผ่านวิกฤตโควิดไปให้ได้ทุกท่านนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนนะครับ นี่นะครับไปแล้วนะครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ